สวัสดีครับผมวันนี้มาติดตั้ง ปั๊มที่อำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมวันนี้นะ เป็นแผง mono half cell 350 วัตต์ 3 แผง ปั๊มเป็นของแมกนัมนะครับผม 750 วัตต์นะครับหรือ 1 แรงม้าแล้วกันนะครับ 1 แรงม้าเองนะครับผม เราจะมีเบรกเกอร์ตัวนี้คือเบรกเกอร์ แผงโซลาร์เซลล์นะครับส่วนตัวนี้เป็น surge กันฟ้าแล้วก็จะมีหลักกาวนะครับผมเราตอกหลักกาวลงไปให้ นะครับจะมีสายดินนะครับผมเพื่อ ระบบกันฟ้ามีอะไรก็จะวิ่งลงดินได้เลยนะครับตัวนี้นะเป็นตัวช่วย ให้หน่อยหนึ่งนะครับผมก็ได้ดีกว่าไม่ใส่เลยตัวนี้ก็มีฟ้าฟงฟ้าฝ่ามันก็จะลงดินได้เลยนะครับ นะ วันนี้เรามาดูที่แดดกันนะครับผม มาดูว่าแดดก็แดดดีนะครับวันนี้แต่ก็ยังได้แค่ 2,000 รอบนะครับผม นะครับ ตัวนี้ได้แค่ 2,000 รอบนะครับผม ตั้งไว้ที่ 4,000 รอบนะครับแม็กสูงสุดเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าโวลต์ออกมาเท่าไหร่นะครับโวลต์ออกมาที่91โวลต์นะครับผม92โวลต์นะครับ นะ มาได้ที่9ตอนนี้ลดลงมาแล้วตามแดดนะครับผมแดดแรงก็ โวลต์ก็แรงขึ้นนะครับผมนะต่อมาเราก็มาดูที่ กระแสกินอยู่ที่ 4.0 แอมป์ กระแสกินอยู่ที่ 4.0 แอมป์นะครับผมนะครับมาดูที่ดูวัตต์ดิว่าผลิตได้เท่าไหร่367นะครับผม368วัตต์นะครับ ก็ได้ครึ่งหนึ่ง นะครับ ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว นะครับ เพราะปั๊มตัวนี้ก็รับแรงอยู่ที่750วัตต์คือ1แรงม้าแล้วกัน1แรงม้าเองดูรอบอีกทีหนึ่งก็ 2,052 รอบนะครับผมนะครับทีนี้เราก็จะไปดูการติดตั้งนะครับอันนี้คือตู้ control นะครับผมนะ ไปดูการติดตั้งแผงนะครับผม นะครับ ปิดยากหน่อยนะครับผม กดลงเข้าไปเลยนะครับ จะเป็น mono นะครับผม นะครับ ก็จะเป็นแผง mono นะครับ นะครับลักษณะ สายนี้ก็ละม้วนไว้นะครับของลูกค้านะครับผม ก็ดูลักษณะน้ำออกนะครับผม ก็ดูแดดสักประมาณก็บ่ายโมงนะครับ เราจะมี N clamp lock นะครับผมแล้วก็ mid clamp นะครับ เป็น Mono half cell นะครับ เป็น mono half cell นะครับผมนะ ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามที่ 0924165075 นะครับผม นะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมช่างต้นโซลาร์เซลล์อุบลราชธานีนะครับผม เอารับทำและรับติดตั้งงานไม่ว่าจะเป็นระบบปั๊มน้ำ solar rooftop นะครับ on grid hybrid off grid นะครับผมนะครับ งานวันนี้ก็แล้วเสร็จแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม